รถมีปัญหาก็หายห่วง ยูโตะจะพามาชมศูนย์บริการของ United Honda ที่ถนนราชพฤกษ์จะครบวงจรแค่ไหนไปดูกัน เดี๋ยวยูโตะเปิดประตูให้ โอ๊ยเข้าไม่ได้ มันติดพุงอ่ะ เดี๋ยวยูโตะขอแวะปรึกษากับพี่ๆฮอนด้าแป๊บหนึ่งนะ จะได้ซ่อมถูกจุด
อันนี้คุณลูกค้ามีเอกสารใบเคลมของบริษัทประกันภัยบริษัทอะไรครับ ได้ครับ เดี๋ยวขอเอกสารหน่อยนะครับ เอกสารครบถ้วนนะครับ เดี๋ยวเชิญน้องยูโตะครับ เข้าพักผ่อนตามอัธยาศัยที่ห้องรับรองได้เลยนะครับ
โอ้โห ที่นี่ก็มีห้องพ่นสีด้วย ถึงว่าล่ะ รถสีสวยสุดๆไปเลย เพราะเขาทำความสะอาดชิ้นส่วนก่อนลงสีทุกชิ้น ดูนี่เขาใช้ลมเป่าด้วย และเศษฝุ่นจะไม่ติด โอ้ยยูโตะจั๊กจี้อย่าเป่าลมใส่ยูโตะนะ โอ้โห ตามมานี่ ยูโตะพาไปดูรถคันนี้ ซ่อมช่วงล่างด้วยช่างมืออาชีพเลย อุปกรณ์ครบมาก ยกรถได้ทั้งคันเลย เข็นไปเลยครับพี่ เดี๋ยวยูโตะช่วย ที่นี่มีบริการเปลี่ยนยางรถรวดเร็วมาก แป๊บเดียวก็ใส่ล้อคืนให้แล้ว เสร็จหรือยังครับพี่ ยูโตะเหนื่อยแล้วนะ เพราะว่าศูนย์บริการที่นี่ใหญ่มากๆ เดี๋ยวยูโตะจะขอไปพักกินขนมก่อนนะครับ แล้วอย่าลืมแวะมาใช้บริการที่ United Honda ถนนราชพฤกษ์มาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ